สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ วันนี้รีวิวอีกสักตัวนะครับ เป็น Honda นะครับ UMK 26 Honda UMK 26เนี่ยเป็นไซส์ 26 cc บางท่านก็เรียกว่า 2 แรงป้าย 2 แรงครึ่ง 2 แรงแล้วแต่จะเรียกเลยครับ ตัวนี้น้ำหนักพอใช้ได้นะครับณขณะนี้ผมเข้าใจว่าประมาณ 5 กิโลกรัม 5 กิโลกรัม เป็น Honda มาจากญี่ปุ่นนะ 2 จังหวะนะครับ เบนซิน 2 จังหวะนะครับ เมื่อกี้ลองสตาร์ทเล่นดูเสียงมันแว้นน่าดูเลยนะครับ รอบมันจัดดีนะฮะ ลองฟังดูนะครับ โช้คอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ โช้คนะ นี่คือโช้ค เวลาเช้าๆก็ดันโช้คมาข้างหน้า ติดเสร็จก็ดันกลับหลัง สวิตช์ดับอยู่นี่ สวิตช์ดับ นะครับ Honda UMK 26K1 นะครับ 26K1 K1 นั่นเองนะครับฟังเสียงดูนะ แน่นๆเลย รอบมันแว้นดีนะฮะ ผมว่ามันแว้นดีนะ มันแว้นได้อีกนะ เดี๋ยวผมลองจูนดูก่อนนะแป๊บนึงนะ จูนได้อยู่นะครับ ลองดูลองดู โอ้ มันดีเว้ย มันดี มันดี มันดีฮะ เข้าท่าดีครับ มันดีฮะ สตาร์ทติดง่ายด้วย ใครที่ชื่นชอบแบรนด์ Honda นะครับ ซึ่งเป็น 2 จังหวะนะครับ ซึ่งเป็น 2 จังหวะนะครับ จากญี่ปุ่นนะ ก็ โอเคนะ ตัวนี้มีวาล์วให้นะ มีวาล์วระบายไอในถังนะครับ ก็ สามารถเอียงตักได้สบายๆ ไม่หกนะ ตีลังกาได้ นะครับ เห็นไหม ตีลังกาได้นะครับ น้ำมันก็จะไม่หก เพราะว่าไม่มีวาล์วระบายอากาศอยู่ ตัวนี้เอาเบาๆนะ แบ่งปันนะ แบ่งปันเลยนะครับ เร็วๆเลยนะ 2,950 รวมส่ง 2950 รวมส่ง มีสายสะพาย ใบมีดกระปุกผสมน้ำมันให้เรียบร้อย 2950 รวมจะส่ง เอาเร็วๆเลยนะครับ ผมไม่เคยขายราคานี้นะ ไซส์ 26 นะ แบ่งปัน ไม่ใช่ไม่ดี ของดี แต่เอาให้ใช้แบ่งปัน โอเคครับ สวัสดีครับ